วิชาเทคโนโลยีและการออกแบบ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหา จากในบทที่แล้วเราที่เราเรียนไปจะเกี่ยวกับการหาปัญหาของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนเราหรือภายในชุมชนของตัวนักเรียนเอง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร สิ่งที่ต้องรู้เลยมีทั้งหมด หก อย่างนั่นก็คือ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อ่าเป็นมันคืออะไร ตัว W แรก เลยก็คือ what what แปลว่าปัญหาคืออะไร สอง Who who แปลว่าปัญหาเนี้ยใครได้รับผลกระทบ Why why แปลว่าทำไมจึงเกิดปัญหานั้น อ่ะลองดูสามอันนี้ก่อน ปัญหาอะไร สมมุติว่าเอาเอายกตัวอย่างง่ายๆ ปัญหาน้ำเน่า ปัญหาน้ำเน่าเนี่ย คือ what อ่ะ ปัญหาอะไร ปัญหาน้ำเน่า who เกิดกับใคร เกิดกับคนในชุมชน อ่า why why ก็คือทำไมจึงเกิด ก็เหตุผลก็เพราะว่าคนทิ้งขยะทิ้งของเสียลงแม่น้ำ when when แปลว่าปัญหานี้เกิดเมื่อใด อ่ะเราก็ต้องบอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว หรืออะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ว่าเป็นปัญหาอะไร หรือเกิดมาเป็นนานเป็นปี where where ปัญหาเนี้ยเกิดที่ไหนก็คือปัญหาเนี้ยเกิดในชุมชนอาจจะเป็นระบุสถานที่ ถ้าไม่เป็นชุมชนก็ระบุสถานที่ว่า เช่น วัด โรงเรียน ห้องเรียน ในสวน ในไร่ ในที่ส่วนตัวเราเงี้ย เราก็ระบุไป และสุดท้าย H ก็คือ how how แปลว่าปัญหานี้จะแก้อย่างไร อ่ะ เราลองมาทบทวนก่อน อันแรก what ปัญหาคืออะไร who เกิดกับใคร why ทำไมจึงเกิดปัญหานั้น when ปัญหานี้เกิดเมื่อใด where ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน แล้วก็ how how นี่จะแก้ปัญหาอย่างไร อ่ะ เราจำหกอย่างนี้ไว้นะ แล้วก็ทำความเข้าใจ เราจะได้เอาไปทำงานได้ อ่ะ ยกตัวอย่าง ดูตัวอย่างเลย เห็นภาพไหม ตัวอย่างสถานการณ์ปัญหาล้นถังขยะในโรงเรียน อ่า ตัวอย่างเลยเห็นไหม เรามาใช้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อ่า W แรกเลย what what ก็คือขยะ มีปริมาณมากจนล้นถังขยะ อ่า อันนี้คือ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ who who ก็คือ อ่ะ เกิดกับ เกิดกับทุกคนที่ทิ้งขยะเกิดกับคนในโรงเรียน อ่า why why แปลว่า ทำไม ทำไมก็คือ ขยะมีเยอะ ถังขยะเล็ก อ่า ทำไมจึงล้น อ่า ก็คือ เพราะว่ามันล้นเพราะว่ามีขยะเยอะ หรือถังขยะเล็ก อ่า แล้วแต่สาเหตุ ต่อไป when when แปลว่า อ่า เกิด เมื่อใด ก็บอกว่า ทุกช่วงเวลา แต่จะเยอะสุดในช่วงกลางวันอ่ะ เพราะก่อน เพราะว่าเราพักรับประทานอาหารเราทิ้งขยะกันเยอะ อ่า สุดท้าย ต่อไป where where แปลว่า เกิดที่ใด อ่า ใกล้โรงอาหาร อ่า แต่ถ้าอย่างเป็นในบ้านเราหรือในชุมชนเรา เราก็ระบุว่า เออ เกิดตรงไหน ตรงอะไรเงี้ย ระบุให้มันแบบชัดเจน อย่าพูดแบบพูดกว้างๆไป บางทีมันไม่รู้ว่าคือที่ไหน แล้วสุดท้ายก็คือ how how ก็คือหาวิธีลดขยะ หรือเพิ่มถังขยะ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาเนี่ย แล้วก็เขียนประมาณอธิบายอย่างเงี้ย ให้มันมองเห็นภาพว่าเกิดอะไร เกิดกับใคร ทำไมจึงเกิด เกิดที่ไหน เกิดเมื่อไหร่ แล้วก็มีวิธีแก้ยังไงเนี่ย เราเขียนอธิบายโดย แต่โดยเฉพาะไอ้ตรง how เนี่ย เราเขียนอธิบายให้มันชัดเจน ให้มันเยอะ ให้มันอ่านแล้วสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องไปศึกษาเพิ่มอะไรเงี้ย เราเขียนอธิบายไป อ่ะ อันนี้เราลองมาดูนะ ตัวอย่าง กรอบปัญหาของนนท์คือ ต้องการหาวิธีการบีบอัดขยะ ขยะประเภทขวดพลาสติก ขวดแก้วในถังขยะ เพื่อให้มีที่ว่างในถังขยะ อ่ะ อันนี้คือ ปัญหาก็คือ อ่ะ ถังขยะมันเยอะ มัน มันมีขวดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ทำยังไงให้แบบมีพื้นที่ว่างมากพอ นนท์ก็เลยคิดวิธีแก้ปัญหาโดยการบีบขวดให้มันแบนๆ ม้วนๆ แล้วก็เอาใส่เนี่ย คราวนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ ถ้าขวดมันไม่แบนเนี่ย มันเป็นกลมๆแบบทรงของมัน มันก็จะกินพื้นที่ใช่ไหม อ่า อันนี้อีกคนหนึ่ง กรอบปัญหาของน้องหวานคือต้องการหาวิธีการลดปริมาณขยะพลาสติกที่จะทิ้งก่อนลงถัง อ่า ก่อนลดขยะพลาสติกก่อนที่จะทิ้งลงถัง แสดงว่าเราจะลดยังไง ลด ลดโดยการไม่ใช้ไหม เพื่อให้การทิ้งขยะพลาสติกเนี่ยจะลดน้อยลง ลดใช้ถุง อ่า เปลี่ยนไปใช้ถุงผ้า ใช้เป็นห่อใบตองในการใส่ขนมใส่อะไรเงี้ย เออ หรือแม้แต่เป็นถ้วยหรือชามที่เป็นพลาสติกหรือเซรามิกที่ไม่ใช่พลาสติกอ่ะ เออ ก็จะช่วยลดได้ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา อ่า คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของ ใบงานนะ ให้เราเขียนหัวว่าเรื่องกำหนด กรอบของปัญหา แล้วก็คราวนี้เรามาดูโจทย์อ่ะ โจทย์เราไม่ต้องลอกก็ได้ เรามาดูที่ตารางดีกว่า ตารางให้นักเรียนตีตารางนะ ให้เขียนอย่างนี้เลยว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช แล้วก็ตีตารางเป็น what who why when where how อ่ะ แล้วก็มีคำแปลภาษาไทยด้วย คราวนี้เรามาดูช่องด้านข้าง ด้านด้านข้างก็คือชื่อปัญหาของสิ่งแวดล้อม อ่ะ ถ้าเราลองวิเคราะห์ปัญหาใน ในชุมชนเราเนี่ย มันจะเป็นน้ำเสีย อากาศเป็นพิษ หมอกควัน จากการทำนา การเผา อะไรเงี้ย เอาที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้ส่งผลเสียกับตัวนักเรียนน่ะ ในชุมชนของนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน อ่ะ อย่างในสไลด์ที่สอนไปเรื่องปัญหาขยะ นักเรียนก็เขียนว่าปัญหาสิ่งแวดล้อม คือปัญหาขยะล้นถังในโรงเรียน อ่ะ คราวนี้เรามาลองมาดู แต่ละหัวข้อ หัวข้อแรกก็คือ what what ก็คือขยะมีปริมาณมากจนล้นออกจากถัง Who ก็คือทุกคนทิ้งขยะ อ่า ทุกคนโรงเรียนทิ้งขยะ Why ก็คือขยะมีเยอะ และก็ถังเล็ก อ่า พอมา when when ก็คือทุกช่วงเวลา โดยเฉพาะช่วงกลางวันที่เยอะที่สุด อ่า อาจจะมีระบุเวลาเป็นช่วงๆ หรือว่า เป็นทั้งวันก็ได้อยู่ที่ว่าสิ่งที่เกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดช่วงเวลาไหน อ่า เราก็ใส่ อ่า หรืออาจจะเป็นกำหนดเป็นช่วงเดือนหรือช่วงสัปดาห์ ช่วง ยังไงก็ได้อยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน อ่า ต่อไป ต่อไปก็คือ when when คือที่ไหน ก็คือบริเวณ ตึกอาคารศิลปะอาชาก็ได้ อ่า ยกตัวอย่างไปว่า เออ ถังขยะที่หน้าตึกอย่างเงี้ย อ่า ขยะของนักเรียนอาจจะเป็น ในไร่ของตัวเอง ในถังขยะหน้าบ้าน ในแม่น้ำคลองข้างบ้าน หรือ ตรงแถววัด อะไรเงี้ยในชุมชน เพราะแต่ละคนอยู่แต่ละที่มันปัญหามันต่างกัน อ่า หรือว่าจะเป็นหา น้ำท่วม อะไรก็ได้ มันก็ได้หมดอ่ะ เออ แล้วก็ how ก็คือวิธีแก้ปัญหาอย่างไร ก็คือแก้ปัญหาโดยการลดการทิ้งขยะ เพิ่มถังขยะ อ่า หรือว่า เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ อื่นที่ใช้ในการกินขนมอะไรเงี้ย ก็ว่าไป อ่ะ ต่อไปกรอบของปัญหา กรอบปัญหาก็คือกรอบของปัญหาไอ้ตัวปัญหาข้างบนแหละ อย่างเช่นข้างบนอะเป็นเรื่องขยะที่ล้นโรงเรียนใช่ไหม กรอบปัญหาก็จะเป็น อ่า ต้องการ พื้นที่ ในการใส่ถังขยะเพิ่มขึ้น นักเรียนก็เขียนไปว่าต้องการหาวิธีการ บีบอัด ขยะให้มีขนาดเล็กลง เพื่อให้ถังขยะเนี่ยสามารถบรรจุได้เยอะ อันนี้เป็นคือกรอบปัญหาในการแก้ปัญหาที่ขยะล้นถังใช่ไหม อ่า หรือบางคนก็อาจจะยกตัวอย่างว่าต้องการใช้วิธีการลดปริมาณขยะโดยการ ไม่ใช้พลาสติกก็ได้ อ่า มันมีวิธีเป็นกรอบของตัวเองไปว่าตัวเองจะทำอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าใครสงสัยก็สามารถถามได้ว่าไอ้ตรงกรอบเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะอย่างอย่างน้อยอ่ะในตารางอ่ะเราควรจะทำเองให้ได้ ส่วนกรอบปัญหาอะไรเงี้ย ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาขอคำแนะนำได้ ก็สามารถทักมาถามมาอะไรได้ อ่า โอเค งานก็สำหรับวิคำนวณก็จะมีประมาณแค่นี้ ก็ทำมาส่งได้ละกัน โอเค